ไม่กดทำหมด
เฮ้ย
หาเมียไม่ได้
มาหาได้แล้วแหละรุ่นนี้แล้ว
ขอให้เมียทิ้ง
โหรวยไง
<laughs>
รวยรวยไงไม่เซ็ตหมดเลย พี่เบิร์ดเขา
อือหือ มาละ
ไปห้องคอมอยู่นี่ผู้จัดการใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ผู้จัดการดูทรงแล้วน่าจะอยู่ในห้องใหญ่ห้องห้องของตัวเองอะนั่งไขว่ห้างอะ
ห้องใหญ่ไหน เออไปดูดิไปดูดิเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
ขึ้นฝั่งนู้นไปดูเลยห้องสีเขียวอยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้สุดเดี๋ยวไปดู
เจอตู้แล้วหนึ่งตู้ห้องสีเขียวอยู่ที่เดิมอ๋อแล้วก็ห้องไอ้นั่นอยู่ที่เดิมตู้อยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกจะเจอไอ้หัวโล้นละยืนอยู่เนี่ย
อยู่ไหนพี่
นี่ไงนี่ไง
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ คุยโทรศัพท์อยู่ปะ
โอ้โห
โอ้ หวานหมูจังหวะนี้
ห้ามไม่ทิ้งเลย
รอมาไก่ให้ผมหน่อยได้ปะเดี๋ยวผมจะเปิดห้องสีเขียว
ได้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 
เอาเลยเอาเลย อ่ะจัดการเลยเดี๋ยวจัดการ manager ก่อน
เดี๋ยวดูการ์ดให้
คุยไม่เยี่ยไม่ตีลังกาเลย
หนึ่งคน
เดี๋ยวเคลียร์ห้องกล้องก่อนไม่งั้นไปห้องสีเขียวไม่ได้
เฮ้ยไอ้แน็ก
ไม่ต้องห่วงผมมีสายหลบพอดีเลย
กล้องเคลียร์
นี่แน็กก๊อปนี่หว่าแน็กจริงไปนอนแล้วแน็กก๊อปแน็กก๊อป
ชี จนจน อย่างเรา
ผมเหรอผมไม่ได้ใช้ก๊อกผม
แน็กก๊อปแน็กก๊อป <laughs> เฮ้ยมันก๊อปไม่ได้มันคนละผลิตภัณฑ์แน็กสาหร่ายกับแน็กลาบใช่ไหม
ผมใช้บาเลตี้
เฮ้ยผมจะวิ่งไปไหนดีอะ ไปผมไปห้องคอมนะ พี่
เฮ้ยหาห้อง
มาร์กการ์ดให้ผมหน่อย
เฮ้ยหาห้องเซิร์ฟเวอร์ให้หน่อยดิ
มาร์คอยู่แล้วคนข้างหน้า
ห้องเซิร์ฟเวอร์ที่เดิมเลยครับ
ข้างหน้าโล่งหน้าโล่ง
ที่เดิมห้องนู่นเลย
เอ้ย
ไปผมหน่อย
หน้าโล่งหน้าโล่ง
มีไม่ใช่เหรอการ์ดเห็นเดินลงไปคนหนึ่ง
ก็ยังไงก็บอกว่าข้างล่างนี่นี่คนนึง
ขึ้นมาปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่อีกคนนึงเหมือนจะขึ้นมาดูก่อนดูก่อนไปเลยมาเลยเข้ามาในห้องนี้มา
เฮ้ยเข้าคอมดิ
ข้างหน้านี่คนนึง
เข้าห้องคอม
เรียบร้อย มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้ทฤษฎีต่อ
เอาไอ้คอมที่มีหนังโป๊ก่อนเลย
<laughs>
เปิดเลย
แล้วกูหากระเป๋าก่อนกูได้อ้างทฤษฎีถูก
กูแทงเลยเนี่ยตัวนี้แน่
เอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวผมไปปิดไฟก่อน
อย่างไร
ๆให้ให้กูแทงไหมตัวหน้าตัวหน้าคอมตัวหน้าได้แน่
ไม่จนคงไม่เข้าใจ
<laughs> มันจะมีการ์ดเราตัวหนึ่งเหรอเอ้ยมันจะมีสายเราตัวหนึ่งใช่ไหม
Four-digit key code. We can't use mine or they'll know it was me.
มาก มา ยก็ไหนพี่เวิร์กบอกตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
โหสองที่ว่ะ เออแฮกเลย
ถ้าไม่ใช่นะ โว้
ไม่น่าใช่ว่ะเฮ้ยใช่ว่ะ
สู้เพื่อคนที่รักที่สู้ถอยได้ดู
เอ้าไม่ใช่
ผมว่าอันนี้ว่ะ
พี่เบิร์ก
ว่า
เดี๋ยวเข้ามาในห้องนั้นในไอ
อันนี้มีโน้ตบุ๊กไว้มันต้องแช่แน่นอน
อ่ามาตรงห้องเอด้วยห้องเงินให้หน่อยดิ
เดี๋ยวทีละคนทีละคนอะไรนะ
เป็นไงใช่ป่าวะ
เอ อ่าด้วยเอด้วยพี่ไปรอตรงห้องเงินเลยมายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
เป็นไงโอ้โหเป็นไงพี่เวิร์กของผมถูกเห็นไหมทีเดียวด้วยของผมอ่ะ
เออจ้าไหนห้องไหนไปห้องไหนนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มารอในห้องเซิร์ฟเวอร์
อ่ะ
เดี๋ยวตามผมมา
แล้วให้กูไปไหนอ่ะ
มึงเหรอ มันเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวมาอยู่กันตรงนี้เลยระวังระวัง
Coming from floor two,
อันนี้สายเราเหรอ
ระวังระวัง
heading to the gates. See you there.
อ่าด้วยสายเรามันจะเดินออกมาใส่ชุดสีชมพูนั่นแหละเนี่ยสายเรา
นี่สีม่วง
สีม่วง
สุขแต่ใจ
ไม่คือ กูต้องรออยู่นี่ใช่ไหม
เออพี่เดี๋ยวตามผมมา
ปาปะกะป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 ามปะกะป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 ะ
เป็นควยแล้ว
มันมันหลอนยาอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยกาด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  ดูเพื่อน
กาดครับสวัสดีครับ
ตามมา
มองกาดมองกับพ่อยิงแม่งเลย
เออไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปแล้ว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 
แต่เย็นๆเดี๋ยวไปหาเรื่องกัน
ข้างหน้าตัวหนึ่ง
The manager asked me
เห็นนินจาเปล่า
เอ้ย
I'll be here for a while.
กูเสียวเสียวฟุกแบบแม่งเข้ามาในห้องซีคิวอะไรอย่างเงี้ยดูดิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งมึงไปไหน
กูเห็นแพ็กเกจกูเลยมาเก็บ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น
มึงหลบเลยมึงหลบมึงหลบดีๆเลย
สายสายเรารออยู่เนี่ยสายรออยู่สายรออยู่
แพ็กเกจกูสำคัญเท่าชีวิต
สายเรารออยู่สายรออยู่
เออพี่ช่วยมาร์กการ์ดให้หน่อย
เนี่ยสายอยู่ข้างล่างเนี่ย mark ไม่ได้ mark ไม่ถึง
บริการ
การ์ดอากาศไอ้การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์เลยเนาะ
กูอยู่กูอยู่กับสายเนี่ย
สายอะไรอ่ะ
กาดอยู่นี่
ตัวนี้
หนึ่งหนึ่งสามแปดใช่ป่าวะ
อ่า
ได้ละ อ่าพี่เวิร์ก ลงมาก่อนอ่าด้วยคราวนี้ด้วยอีกว่าตาพี่เวิร์กนะเว้ย
กูยิงมันทิ้งได้ไหม
ยิงไม่ตายลองยิงดูดิ
ยึดแม่ธนูปักเอาอย่างนี้ต้องมาธนูปักที่หัวเข่า
โอเค
อ่าพี่เวิร์ก
เฮ้ยนี่มันนี่มัน
เดี๋ยวอ่า
ให้กูหาอะไรเนี่ย
อ่าพี่เวิร์ก อ่าเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปอ่ะมันจะมีอยู่ห้องเป็นห้องคอม เอ้ยบอกก่อนมันจะเป็นห้องคอมอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงทำกันไปแล้วกูมีความสุข
อ่า
อันนี้มันเดินเข้าไปได้เลยไหมเนี่ย
เออเดินเข้าไปเลยพี่
พวกเดินเข้าไปปะ
มันจะมีห้องคอมอยู่
ห้องคอมเหรอเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้สาลายสาลาย
นี่เป็น นี่เป็นลิฟต์
อ่าหนึ่งอ่า
สาลายสาลาย สาลาย
อ่าที่มันจะมีผู้ชายด้วยนั่งก่ายด้วยนั่งก่ายขาอยู่อ่ะพี่เดินเข้าไปแล้วก็ใส่หน้ากาก ล็อกแม่งเลย
โอเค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 ได้ได้
สาลาย
ฮะ
ได้
สาลาย
มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
สาลาย
เจอห้องละ แต่ยามอยู่ข้างหน้าว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอยามไปก่อน
ไปยังพี่
Watch out.
ยังเลย
ผมจะได้รัดเลย
รอยามมันออกไปห่างๆก่อน
แล้วกูเอาหน้ามาเอาธนูรัดจริงอ่ะให้กูเอาธนูรัดจริงอ่ะ
เอ้ย ต้องจับมันหมอบหรือว่าฆ่ามัน
จับมันหมอบเลยพี่จะจับมันหมอบหรือจับมันฆ่าก็แล้วแต่พี่เลย นี่ผมให้เลือก
ทางที่ดีจับหมอบด้วยกันเนาะ
ถ้ากูเดินผ่านประตูนี้ไปจะเป็นไรปะ
เอาเลย
Have respect. Make it beautiful.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอให้กล้องเคลียร์ก่อน
หมอบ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 ลงหมอบลงโอเคหมอบไวมาก
กาเดินมาไอ้สาลาย
หมอบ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 
Ground.
ถ้ามันไม่บอกว่าฆ่าทิ้งง่ายๆ
ไม่เอาไม่เอางานไม่เนียน
เนี่ย
โอเคกล้องเคลียร์แล้วเอา
สาลายสาลาย
เรียบร้อยแล้ว
สา
ลุย คนละตัวเลย
ฆ่าให้หมด
หน้าตัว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 หนึ่ง
เดี๋ยวแม่มึง
เก็บเก็บเออ
กูขอตัวนี้
โอเค เอาพี่เบิร์กจัดการเลยมันมีอยู่แค่ตัวเดียวอ่ะ
พี่เบิร์ดจัดการตัวนั้นเจอชีวิตเรื่องก็ฆ่าทิ้งเลยช่างมันเถอะตังหักกี่บาทก็ช่างของแม่ง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นยาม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 
ยิงเลย
นั่นแหละฆ่าฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ฆ่าเลยเหรอไม่เป็นไรใช่ไหม
ฆ่าเลยฆ่าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไง มันจะเป็นไรได้ไงดูข้างหน้าดิเนี่ยตายหาไปสองสามคนแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้มีช่องเหมือนเปิดได้ด้วย
Pigeons resting on the antenna. Bang, bang. Pigeons dealt with.
โอ้ตายสิต้องเท่ๆแบบนี้สิ
ตอบวอพร้อมกันสามคนเลย
ตบมือตบมือตบมือ
ใครมีใครมี sound effect มั่ง เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ใครวะ
นี่มี security ม
แค่สงีสัย
security card อยู่อะมี key card อยู่ตรงเนี้ย
เออพี่เสียบเสียบเสียบพี่จะใส่อันนั้น
เก็บแล้วเก็บแล้ว
Let's open this asshole up.
กูไม่ได้อยู่คนเดียว
จะใส่ในนี้ดิเนี่ยพี่จะใส่ในเนี้ย
ไหน
ถึงเนี้ยเห็นปะ
โอเค ใส่แล้วใส่แล้ว
มันมีเงินก้อนอยู่บนโต๊ะนะเว้ยอย่าลืมเก็บ <laughs> โคตรงกอะ
มา
Open
เก็บไปละ
มาขนเงินกันดีกว่า
Sesame ไอ้เหี้ยดูเฮ้ย
พันสามดอลเลยนะเว้ย
Open Open Sesame มึงดูอาลาดินมากไปเปล่า
อุ้ยอุ้ย
Faster.
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีจ้ะไปเลยจัดการพี่น้อง
ไม่มีก็สะดวกโยธินครับ
เลยไงพวกนี้
เก็บเงินก้อนก่อน
The world Welcome back to home.
Yes!
This is my home. กูอยู่ที่นี่
พี่นะเอามาใส่อ่าเอามาใส่ตรงท่อไอ้ตรงช่องแอร์น่ะ
Is that enough?
ต่อไปก็ต้องเอาเงินออกไปให้หมด
ใช่
กูไปหมดอะ
จะลงเหลือไว้สักอันไม่ได้เลย
เอาถุงศพไปด้วยเอา เอาถุงศพไปด้วย
เอาเก็บไม่ได้วะ กระเป๋าเงินเบาไม่ต้องห่วง แต่ถ้ายามเห็นกระเป๋ามันก็เฟลอีกอะนะ
เด็ดแม่พวกเราโคตรโหดอะดูดิ
สามคนเนี่ย
Let's carry this stuff the fuck out of here.
ตายสิ ไปไปไปช่วยกันหน่อย ช่วยผมหน่อย
มามาเฮ้ยเดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไม่เอาเรามีเราเราเป็นฝ่ายนี่เราทำการบัญชีมาเราต้องเป็นเจ้าหน้าที่นับเงิน เราไม่ใช่แรงงาน <laughs> ไอลิฟต์นี่มันใช้ได้ไหมไอลิฟต์เนี่ยใช้ยังไงอะ
พูดซะ ลิฟต์ใช้ไม่ได้
เฮียกระจกแตกไปแล้วเนี่ย
ไม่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 กายไปเดินมาละ
มาละ มาต่อไปก็ดุยดุย
แล้วแล้วท่อมันไปตกที่ไหนวะ
มันจะไปตกอยู่ตรง ไอ้ไอ้ตรงท้ายธนาคารอ่ะ
ตรงทางออกทางลงของเราอะนะ
เออใช่
แล้วตอนออกเราจะออกไงอะ
นั่นน่ะดิ
เดินอ้อมไปไง
ออกไม่น่ายากหรอกมั้ง
เดินก็เดินไปทางเดิมอ่ะ
เจอทางเดิมอะ
ทางที่เรามา
รู้ทางเดิมแต่มันก็ไม่น่ายากหรอกมั้ง
ไม่น่ายากแต่ขอให้เดินอ้อมเป็นก็พอละ
อืม
กูออกทางด้านหน้าเลยกัน
ไปบ้าละ
เก่ง
เก่ง
โอ้ยคุยเหอะ
อย่าเล่นอย่าเล่น <laughs> พี่ดีพี่ดี
ไม่เป็นไรอะผมมือใหม่ทำพลาดไม่มีใครว่าหรอก
กูด่าเลยแหละไม่ว่ากูด่าเลย
เออผมแบบ เพิ่งเพิ่งเคยเล่นด่านนี้ไงทำพลาดไม่มีใครว่าหรอก
พวกมึงเล่น <laughs> มาสามรอบแล้ว
ผมเพิ่งเคยเล่นเนี่ยรอบรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย
รอบที่สี่
ปุ้งพาปุ้งพาบุรีกี่รอบแล้ววะเนี่ย
เอาหมด
ยังไม่หมด
เปล่าหมายถึงในห้องนั้นหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่หมดเลยถุงศพถุงหนึ่ง
เออมึงโยนโยนไปให้หมดเลยไอ้สัสเรื่องของมึงเหอะ
มึงเอาถุงศพไปทำแปะอะไรนะ
เฮ้ย เดี๋ยวขออย่ายังยังไม่ไปได้ไหมขอ
อ้าว
ทำไม
เล่นก่อน
You guys all done? All right, follow me.
โอ้โหธนูแม่งติดเต็มตัว <laughs> เอ้ยยังหน้าตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่ง
แอบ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 
Watch out. Guard. Look out, guard.
มึงเป็นกาดมึงสงสัยว่าลูกธนูมาจากไหน
เฮ้ยระวัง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 
มึงเป็นกาดมึงสงสัยว่าลูกธนูมาไง
<laughs>
ขออีกหน่อยเถอะ เออโอ้โหไม่โดนว่ะ
เฮ้ยพอพออย่ายิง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 
พอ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 
พอไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนจอคอม
Look out, guard.
โดนเจ้าเขาไม่ว่าโดนกระจกนี่งานเข้า
Guard, stay back.
ไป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  ไปเลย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 
โอ้ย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 
การ
บนหนึ่งบนหนึ่ง
เอา
เชี่ยเชี่ย
สองคน
ลัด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  วิ่งวิ่งวิ่งรอเหี้ย
วิ่ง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 
อยู่ไหนวะถุงกระเป๋าอยู่ไหนกูหาไม่เจอ exit อยู่นี่ มึงเลยดิวะไอ้เหี้ยลูกธนูปักเป็นตัวเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
กูมี อี ซี เอ็ม อยู่เดี๋ยวกูแปะต่อให้
เฮ้ยทำไมวะมันไม่เปิดวะ
เออ
อีซีเอ็มมีอีกปะ
ทำหนึ่งดิเร็วเร็ว
กูมีอีกสองอัน
เร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูด้วยว่าจะหมดยัง
เร็วเสียเจเออเหลืออีกหกวิ
แปะแปะเลยกัน
เอออีกสี่วิเอาเลยไปลุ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 
ไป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  ไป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 
I have nervous flutters in my tummy, блядь.
ปล่อยมาเลิศไปปล่อยมาเลิศไป
ทำหนึ่งเดี๋ยวหา
Left.
เฮ้ยหาเอ้ยหาตู้เซฟเนี่ยตู้เซฟเอาดิ
Down the stairs.
ยังจะเอาอีกเหรอ alert ขนาดนี้นะ
เอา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 
เอามาเอามา
ให้ดู อี ซี เอ็ม ดิกูแปะไว้ตรงไหนวะ
เหลือเอ้ยเหลืออีกหกวิเร็ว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 
เอา อี ซีเอ็มอีกอันนึง
แปะต่อแล้วเนี่ย
อ่าอ่าพี่เบิร์ก
ฮะ
อีกขนเงินเลยขนเงินเลยขนเงินเลย
กำลังกำลังขนกำลังขน กำลังลงไปกำลังลงไปขน แป๊บแป๊บ
อี ซี เอ็มกูหมดแล้วนะ
เฮ้ยถ้า เออช่างเถอะ
ยิ่งไงว่าเอารถถังขนแล้วใครเอาถุงศพติดเข้ามาด้วยวะ
Don't give up on me now.
ก็กูนี่แหละไม่มีใครหรอก
โอ้ยแย่ปล้นมาตั้งนานได้ถุงมาเจ็ดพันห้า
เฮ้ยได้อยู่นะเจ็ดพันห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงหลังๆไม่ได้สามแสน
อืม
อ๋อคือถ้าเกินที่กำหนดไว้อะ
อืมเกินไม่เกินมันก็ประมาณนั้น
แต่แค่นี้ก็เยอะแล้ว
อย่างนี้คือไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม รถไม่หนีเรา
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้วเราก็แค่ไปรอตรงตู้เซฟอะ ไปรอตรงตู้เซฟอะเปิดเอา ticket แล้วก็หนี แค่นี้แหละ
ยังจะเอาอีกเหรอ
เอาดิ
ไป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 
มา พี่เวิร์กไปช่วยผมก่อน ไปเลยไปเลย
ไปด้วยดีกว่ากูอยากรู้เรื่อง
ไปรอตู้เซฟได้อะไรวะ
ตามมา
เพื่อนกูมาแล้ว
ไปรอตู้เซฟได้อะไรวะ
เอาดูเอ เอามาเอาดิพี่ผมทำโคตรพยายามทำมาเลยเนี่ย
โอ้ยวิ่งหอบแดกอะเนี่ย
ปกติเฟิร์สแบงค์นี่เขาเล่นกันกี่นาทีวะ
แป๊บเดียวเอง
Move it.
ถ้าใครเล่นจริงๆนะ
ไหนวะตู้เซฟ
ไหนวะไหนวะ
เนี่ย เดียวอยู่
stealth มาตลอดเลยฮะมาพลาดตอนจบ
อ๋อดิวอยู่ใช่ไหม
นาทีอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันก็ไม่เฟลเลยซะทีเดียวนะเนาะ
ก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรมากใช่ปะ
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
กูหาก้อนเงินก่อน
แต่ยังก็มีงานก็ยังหยาบอยู่ยังไม่เนียนเท่าโอ้โหไม่เป็นอะไรมาก โอ้โหไม่เป็นอะไรมากเยี่ยมโอ้โห
หลบพี่หลบหลบหลบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประตูอยู่ไหนวะ
โอ้ย ดิวพัง
ชิบกายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันซ่อมเองเดี๋ยวมันซ่อมเอง
มึงรู้ได้ไง
ปืนไม่มีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงรู้ได้ไงว่ามันจะซ่อมเอง
เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมปาดคอ มาครบชุดเลยว่ะ
เก็บปืนมาใช้ก่อนได้ป่าวะ
ชิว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 
Hiding behind a shield.
ถ้าไม่ไหวจริงๆต้องหนีนะเฮ้ยจับได้ปะเนี่ย ใครมี mastermind มาจับดิ
อุ้ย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 ตบตบโดนตบอืมจะล่วงจะล่วง
วางเนี่ยวางกระเป๋ายาได้ไหมตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยใครจับได้มั่งเนี่ยใครจับได้มั่งเนี่ยไอตัวเนี้ยเอาเป็นพวกที
ดิวเลยอะ เออเออ
อีกกี่วิวะอีกยี่สิบเจ็ดวิ
โอเคโอเค
สิบเจ็ดวิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้วีเวิร์กเก็บเอา
อยากเล่นด่านนี่มันนานๆอ่ะ stealth แบบนานๆอ่ะ
ออกตันรีเวนไง
เอออยากลองว่ะยังไม่เคยเล่นเลย
ออกตันรีเวนถามไอ้แน็กดิได้ยากอยู่อ่ะ
จำได้ว่าจำจำได้ว่าจำได้ว่าพี่
ยากอยู่
จำได้ว่าพี่เวิร์คเคยพาไปเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นจริงจังเพราะว่าพี่มิกะมา เอา อาร์ พี จี มายิงกดกับไอ้เหี้ยแฟงอยู่จำได้
อ่า
<laughs> ไอ้เหี้ยแฟงไปหาเรื่องฮิมิกะ
อ่ะดิวเสร็จแล้ว
แต่มึงติดเล่นเนี่ย
ไปกูเก็บละ
ไป หนีเร็ว
ได้ยังได้ยังได้ของยังได้ของยัง
เดี๋ยวกูลงไปเรียกกูด้วย เรียกกูด้วย
ได้ของแล้ว
เรียกกูด้วย <laughs> ดีมาก
ไปแล้วเว้ย
มาวิ่งมาวิ่ง
เลือดเลือดเลือดไม่เต็มเอสเมันไม่มันไม่มันไม่สวยงาม <laughs> เรื่องมากเว้ย
สัตว์มึงยังจะห่วงเลือดอีก
เฮ้ยมึงเอากระเป๋าศพมาด้วยเหรอ
กลัวรถบรรทุกชนได้ไงวะ ติดเล่นด้วยสัตว์
<laughs>
โอเคจบอย่างสวยงาม
โอ้ก็จะผ่าน
ของพี่ไอ้ของพี่ของพี่ปลดล็อก
ได้น้อยอ่ะ
เอของพี่ปลดล็อกไอคิเมนปะ ปลดล็อก
ไม่ปลด
ได้อะไรวะ ออฟชอร์
นั่นก็ปลดดิมันเขียนว่า
เจ็ด
A A A ตัว A U อะไรสักอย่าง
ได้ล้านเก้า
ถือว่าไม่เลว
โอเค ไปดีฝ่า
กูไม่ได้เพื่อน
First World Save World Save นี่ใช่ไหม
จบหมดอดแดกอะให้ไม่ได้อะ
เอาดิเปิดก็เปิด มา
อะไรนะ
รอมั้ย
Open Save
ทำไมกูไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมุนตู้ ไอ้สาด
เพื่อน กูอยากได้มั่งอ่ะ
ได้ เฮ้ย ได้ของกากว่ะ
ไม่ใช่อะไรพี่
<laughs> ลูกซองแบบ
ลายอะไรลายอะไร
ซองแฝดแบบ พังๆอ่ะแล้วก็มีลายตรงซองเฮ้ยมันก็คลาสสิกอยู่นะ
อ๋อสอง อ๋อสองแปด
แต่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สองแปดเอออันนั้นผมเคยได้อยู่
อืม
มันขายได้สองบาทมั้ง
ซองแฝด อยากได้ของม่วงอะอะไรอย่างงี้
ออกออกต้ารีเวนนะเอาไหม
ผมไปแล้ว
อ้าวเลิกแล้วเหรอ
โหเที่ยงคืนแล้ว